ลาบนกเป็ดได้เนี่ยพี่น้อง แซ่บ อันนี้ก็ผัดเผ็ดไก่ ลาบนกเป็ด นี่ก็คือผัดเผ็ดไก่ ผักสดๆ แตง ถั่วลัน ถั่วแม่นบ่ ถั่วลันเตาแม่นบ่ สลัด ก็ถั่วฝักยาว นี่ข้าวเหนียวเรา นี่ทีเด็ดเราก็คือ ทุเรียนหมอนทองนะครับ ไปกินกันเลย บอกกับLuiNee Channel นะครับผม มาอีกแล้ว
สวัสดีจ้า
ยายหมูกินแซ่บครับ เมนูเฮาวันนี้ก็คือลาบนกเป็ดครับ ตั้งกล้องไกลได้เด้อครับ ขากล้องไม่ได้ใส่ขากล้องครับ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวเหนียว ทุเรียน
ก็ผัดเผ็ดไก่ครับ อันนี้เห็นบ่ ผัดเผ็ดไก่ ตีน
ข่อยสิกินข้าวเหนียวทุเรียนนะจ้า บ่กินนำหมู่เด้อ มื้อนี้กินแปลกๆ แกว่าข่อยเด้อ
คือเมนูดีนะ ผักเขาก็มีแตงครับ มีแตง มีถั่วลันเตา สลัด ถั่วฝักยาวครับ ไปพี่น้อง มา มาสู่ทุกคนมาเด้อครับเด้อ เอฟซีเมฟซีเก่ามาเด้อ
เอา
มากินนำกัน
ผู้ละก้อนเอาใส่ตรงกลางเลย
โอ้ย เขาเอาผู้ละอันเดียว เอาจานมาถือเอา
เฮ้ย มาเด้อ ผู้ใดกินนำข่อย จ้ำเป๊ะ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 
แซ่บเลยแหละ
แก้ว
ผมจะลองไอ้เมนูไอ้ยังก็ผัดไอ้ลาบนกเป็ด
ลาบนกเป็ด
กินอยู่ติเจ้า
กินพริก พริกกระพุนซะเนาะ
กินได้กินอยู่หน่อยนึงครับ
แตงจ้ะ
ส่วนมาแล้ว ถั่วลันเตากินดิบได้ครับ เอาไปผัดใส่น้ำมันหอยก็แซ่บ
แซ่บพี่น้อง เอฟซี มาเด้อ มาเด้อ
ลาบนกเป็ดนี่มันก็สุดยอดอยู่แล้ว ใบมะกรูด ใบมะกรูด ซองมึง
ต้องเบิ่งกล้อง มันกล้องหน้าหรือกล้องหลังซิได้เนี่ย เบิ่งกล้อง
ตัวครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ ลาบนกเป็ดจ้ะ เคยได้กินบ่เนาะ
ไม่ได้กินดูแล้วครับ พี่เคยเลาะออกมา เลาะออกมา แล้วเรามันจะใส่บุ
ตลาด
ตลาดฮ่องกงมีขายอยู่ซั่นบ่
นี่แหละเนาะ เยอะแยะ
เว้าไป โอ้ยแซ่บอยู่ เฮ็ดสุกด้วยครับ
อืม
ผัดเผ็ดไก่
อืม
เมนูเด็ดเรา ทุเรียน ผลไม้ไทย คนไทยนิยม แตงตั้งหม้อหั่นนะพี่น้องกัดกินเลย กัดกินแบบบ้านๆกินโชว์กินแซ่บ แซ่บบ่ได้กินโดน คำใหญ่เลย
อืมครับ
ตัวบ่
อืม
ตัวชัด
มันเป็นหมกทั่วก่อน ใช่แบบ
ไปปลูกไว้อยู่ภูอ่ะ
อืมหวานดี
ขากล้องมันสูงๆยาวๆนะครับ มันพัง มันไม่ได้ซื้อมาไง เลยใส่ตัวนี้กล้องก็เลยตั้งไกลครับพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ ไต เอาเย็นมันเหลือไม่อุ่น กินมากินไป เนี่ย สดครับพากันเลย
คำจะไป ได้อืมอืม
เอาคำละหน่วย
อืม เป็นหัง มักเผ็ดก็ใส่คำมาตัวคำมาหน่วย
ผัดเผ็ดไก่มากินเอาลาบเป็ดก่อน แซ่บลาบเป็ด เก็บแบบบ้านเฮานะครับพี่น้อง พริกค่ะ บักพริกมา อย่าลืมกินข้าวเหนียวกับทุเรียนล่ะ จำเป๊ะๆกินเลยเบิ่งๆ ตบท้าย ข้าวเหนียวทุเรียน คุยท่านดอก จับบัวไม่ต้องจัด
ย่านมันเบิด
ไม่ได้เอาซ้อนมาตั้ง ลองผัดเผ็ดไก่
มันก็แซ่บ มีของแซ่บ กล้องหน้ากล้องหลัง
หน้า
อร่อย มา
ใส่กระดูก โอ้ถั่วนี่หวานเนาะ ถั่วลันเตา
ตัวเรือฮาวายกรอบ แช่ตู้เย็นมื้อคืนเดียว ดังกรอบกรอบ
แตง
ว่าบักถั่วหวานดีอะ ไปเก็บมื้อเช้าเลยนะมื้อน่ะ บักถั่วงามบ่ ขอไปเก็บมื้อเช้า
สด สดสด
ไปเก็บที่ตลาด
แซ่บ
ก็ อันนี้ก็
เอาเมนูนี้ก่อน เมนูนี้ปีละเทื่อ ลาบนกเป็ด
เพราะว่าอะไรรู้ไหม หิว
มาเด้อครับ มาเด้อ
ให้ช้อนล้างมาเบิดจ้ะ
ว่ารถผู้ภาค ผู้ภาคดี
มันนี่เย็บหมูอะ ชอบหิวหิว
เขาแห้งบ่
มันยังอยากพี่ยัง เจอข้าวเหนียว ข้าวเย็น
แซ่บคือเก่า มันข้าวเย็น เขาเต็งเลยเด้ เขาอุ่นเลย
Very good ภาษาอังกฤษกับม้าปะเนี่ย
มื้อน้ำมีข้าวเหนียว น้ำบ่ได้ยืมข้าวเจ้าให้เบิ่งเพื่อน
แซ่บ ต้องมองตรงนี้ อย่าไปมองตรงนี้ มองคุณ ไม่เห็น เผ็ดยังเนาะมันเนี่ย โอ้ เผ็ดลูกโดด อีพ่ออีแม่ข่อย ว่าเผ็ดเกิดจะค้ำก่อน
พริกแห้งเนาะ เจือดจาด
ถั่วหวานดี
ดูหาพี่โมนเนาะ หิวข้าวแล้ว
น้ำก็กินไม่เจ้าเลย
มันหมูกินแล้วมันแซ่บดอก ตังวะ
แซ่บหลาย บางมันเป็นแต่แซ่บแต่ว่าหาแซ่บ
น้องเลยกินผักจนเบิดถาดแล้วพี่น้อง เอาเนื้อทุเรียนน่ะ
ลงท้ายด้วย ข้าวเหนียวทุเรียน
ออกมาด้วย ถือไหม เอาไป
บ่เอาเลย
เดี๋ยวเลย
ไปเพื่อนแม่พี่น้อง
จบท้ายด้วยทุเรียนพี่น้อง
ข้าวเหนียวเด้อจ้ะเด้อ
ไม่ ไปครับ
เลยกับน้อง
ไม่ผอม
เข้ากัน เอาเด้อไปเจ้า
ตัวเอาเด้อเอามึงเลย
บ่ต้องเฮ็ดมูนได้จ้ะบ่ต้องมูนเลย เฮ็ดมันก็เดี๋ยวคนค่อยคน เพื่อน เพื่อน
เนาะเอาสูตรยายหมูนะครับ คักใช่ป่ะ
Very good. Homemade อร่อย ตามภาษากับหมาจ้ะ
แซ่บอีหลีพี่น้อง เข้ากันครับ
ขอว่าแล้วพวกเจ้าจะอื่นน้ำลายข่อย
แซ่บจนเราบ่ออก
โอ้แซ่บดีๆเด้อเพื่อนพี่น้องเด้อ พูดล่ะ
ใกล้ๆก่อน
โอ้ยเขาเฮีย
แซ่บคืออีแม่นะแบบนี้ มาแม่มากไปยังแบบนี้ กินได้เบิดมื้อ
ซื้อเป็นหน่วยไปใส่ <laughs> ซื้อเป็นหน่วยไปใส่บาตร <laughs> มาไม่หนักจ้ะพ่อหยอก ว่าสิซื้อ ไปใส่บาตร
บ่ม่วนครับ
โอ้ถ้าซื้อกับให้ใส่ให้พระกับบาปแล้วมันหนัก
เป็นในคลิป ซื้อกับข้าวก็เป็นพวง ใส่บาตร ไป แล้วกินนี่กินบ่เบิดเนี่ยก็ไปกินชาติหน้าครับ มันแม่นว่าสิบ่เบิดได้พี่น้อง คันมากินกับข้าวเหนียว กับทุเรียนพี่น้องเอ้ย จอดเลยครับ แซ่บครับ โอเคเนาะ
แซ่บอีก โอเค
โอเคครับ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้พี่น้อง อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้LuiNee Channel นะครับ ถ้าอยากให้คลิปหยังกะเขียนมาได้ครับ ใต้ข้างล่างคลิปนะครับ คลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Love you ครับผม
บ๊ายบาย